สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน คุณครูชื่อคุณครูศิรินานิยันตัง ครูสาวนะคะ ประจำห้องอัจฉริยะค่ะ โรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมาค่ะ สัปดาห์ที่ สิบแปด หน่วยการเรียนรู้เรื่องประเทศสมาชิกอาเซียน วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของประเทศสมาชิกอาเซียนนะคะธงประจำชาติ เพลงประจำชาติ ตราแผ่นดินประจำชาติ ดอกไม้และสัตว์ประจำชาติของประเทศสมาชิกอาเซียน ไปเรียนรู้กันเลยค่ะเด็กๆ
รักอาเซียนนะคะ เป็นรวงข้าวสีเหลืองสิบมัด หมายถึงการที่ประเทศในภูมิภาค เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งสิบประเทศ รวมกันเพื่อมิตรภาพและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน พื้นที่วงกลมสีแดง ขอบสีขาวและน้ำเงินนะคะ ซึ่งแสดงถึงความเป็นเอกภาพ มีตัวอักษรคำว่าอาเซียน สีน้ำเงินอยู่ใต้ภาพ อันแสดงถึงความมุ่งมั่น ที่จะทำงานร่วมกันเพื่อความมั่นคง สันติภาพ เอกภาพ และความก้าวหน้าของประเทศสมาชิกอาเซียนค่ะ เด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับประเทศสมาชิกอาเซียนนะคะ ที่จะประกอบไปด้วย สิบ ประเทศค่ะ หนึ่งประเทศบรูไนนะคะ สัญลักษณ์ธงชาตินะคะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า พื้นสีเหลือง ภายในมีแถบสีขาวและสีดำวาง พาดตามแนวทะแยงมุมค่ะ จากมุมบนด้านคันธง ไปยังมุมล่างด้านปลายธง โดยสีขาวอยู่บน สีดำอยู่ล่างนะคะ กลางธงนั้นมีภาพตราแผ่นดินของบรูไน พื้นธงสีเหลือง หมายถึงกษัตริย์นะคะ ธงประจำพระองค์ของสุลต่านแห่งบรูไนใช้ธงพื้นสีเหลืองค่ะ ตราแผ่นดินของประเทศบรูไนนะคะ ใช้เครื่องหมายอย่างเดียวกับที่ปรากฏในธงชาติบรูไนค่ะ ประกอบไปด้วยสัญลักษณ์ห้าอย่างคือ ราชธวัตรก็คือธง พระกฏร่ม ปีกนกสี่ขนนะคะ มือสองข้างและสีกวงเดือน หรือพระจันทร์เสี้ยวค่ะ ภายในวงเดือนซึ่งหงายขึ้นนะคะ เพลงประจำชาติบรูไนนะคะ ชื่อเพลงว่าอันเราะเปริหารากันสุลต่านค่ะ แปลว่า ขอพระเจ้าทรงพิทักษ์องค์สุลต่านค่ะ ไม้ประจำชาติของประเทศบรูไนนะคะ ชื่อว่าดอกซิมปอค่ะ สัตว์ประจำชาติของประเทศบรูไนนะคะ เสือโคร่งค่ะ สอง ประเทศกัมพูชาค่ะ สัญลักษณ์ธงชาตินะคะ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ พื้นธงแบ่งออกตามแนวยาว โดยริ้วกลางนั้นเป็นพื้นสีแดง มีรูปปราสาทหินนครวัดสามยอดนะคะ สีขาวอยู่ตรงกลางค่ะตราแผ่นดินของประเทศกัมพูชานะคะ เป็นรูปฉลองพระองค์ครุย คลุมพานแว่นฟ้าค่ะเพลงประจำชาติของประเทศกัมพูชานะคะ ชื่อเพลงว่านครราช แปลว่าเมืองของพระเจ้าแผ่นดินค่ะ ดอกไม้ประจำชาติของประเทศกัมพูชานะคะ คือดอกรำดวนค่ะ สัตว์ประจำชาติประเทศกัมพูชานะคะ คือกรูปรีค่ะ ประเทศอินโดนีเซียนะคะ สัญลักษณ์ธงชาตินะคะ จะเป็นธงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะพื้นธงแบ่งเป็นสองส่วนตามแนวนอน ครึ่งบนสีแดงหมายถึงความกล้าหาญและอิสรภาพ ครึ่งล่างสีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ยุติธรรมค่ะตราแผ่นดินของประเทศอินโดนีเซียนะคะ ชื่อว่าตราพระยาครุฑปัญจศีลค่ะ ตรงกลางของตัวพญาครุฑนั้นมีรูปโล่นะคะ ภายในโล่แบ่งเป็นสี่ส่วน และมีโล่ขนาดเล็กซ้อนทับอีกชั้นหนึ่งค่ะ เพลงประจำชาติของประเทศอินโดนีเซียนะคะ ชื่อว่าอินโดนีเซียรายา แปลว่าอินโดนีเซียอันยิ่งใหญ่ ดอกไม้ประจำชาติของประเทศอินโดนีเซียนะคะ ชื่อว่าดอกกล้วยไม้ราตรีค่ะ สัตว์ประจำชาติของประเทศอินโดนีเซียนะคะ ชื่อว่ามังกรโคโมโดค่ะ ประเทศลาวค่ะ สัญลักษณ์ของธงชาตินะคะ จะเป็นธงพื้นสีคราม แถบแดง และวงเดือนสีขาวอยู่กึ่งกลางของธงชาตินะคะแผ่นดินของประเทศลาวนะคะ จะมีเครื่องหมายชาติของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เป็นรูปวงกลม ด้านล่างมีรูปครึ่งกงจักร เป็นฟันเฟืองและโบอักษรนะคะ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สองข้างล้อมด้วยนะคะ รวงข้าวสุกเป็นรูปวงพระจันทร์และโบสีแดง เขียนอักษร สันติภาพ เอกราช ประชาธิปไตย เอกภาพ วัฒนาถาวรค่ะ เพลงประจำชาติของประเทศลาวนะคะ ชื่อว่าเพลงชาติลาว หรือเพลงชาติลาวค่ะ ดอกไม้ประจำชาติของประเทศลาวนะคะ คือดอกจำปาลาว สัตว์ประจำชาติประเทศลาวนะคะ คือช้างค่ะ ห้า ประเทศมาเลเซียนะคะ มีแถบสีแดงสลับสีขาวนะคะ ที่มุมธงด้านคันธงมีรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า สีน้ำเงินนะคะ ภายในรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าดังกล่าว มีเครื่องหมายพระจันทร์เสี้ยวและดาว สิบสี่ แฉกค่ะ ตราแผ่นดินของประเทศมาเลเซียนะคะ ประกอบไปด้วยส่วนหลักๆ ห้า ส่วนคือ โล่ เสือโคร่งสองตัว พระจันทร์เสี้ยวสีเหลือง และดาวสีเหลือง สิบสี่ แฉก และแถบผ้าค่ะ เพลงประจำชาติของประเทศมาเลเซียนะคะ ชื่อว่าเพลงเนการากู แปลว่าประเทศของฉัน ดอกไม้ประจำชาติประเทศมาเลเซีย ชื่อว่าดอกผู้ระหงค่ะ สัตว์ประจำชาติประเทศมาเลเซีย คือเสือโคร่งมาลายันค่ะ หก ประเทศพม่านะคะ สัญลักษณ์ธงชาตินะคะ จะเป็นธงสามสีรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ภายในแบ่งตามแนวนอนนะคะ พื้นสีเหลือง สีเขียวและสีแดง เรียงตามลำดับจากบนลงล่าง กลางธงมีรูปดาวห้าแฉก สีขาวขนาดใหญ่นะคะ แผ่นดินของประเทศพม่านะคะ จะเป็นเครื่องหมายราชการของรัฐบาลสาธารณรัฐแห่งสหภาพพม่าค่ะ ใช้ประทับในเอกสารของทางราชการทุกชนิดค่ะ เพลงประจำชาติของประเทศพม่านะคะ ชื่อเพลงว่าคายามาจี แปลว่า ขอประเทศเมียงมาอยู่ชั่วนิรันดร์ค่ะ ดอกไม้ประจำชาติของประเทศพม่าคือดอกประดู่ค่ะ สัตว์ประจำชาติของประเทศพม่าคือเสือโคร่งค่ะเจ็ดประเทศฟิลิปปินส์นะคะ สัญลักษณ์ธงชาติก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ตอนต้นธงเป็นรูปสามเหลี่ยมสีขาว ภายในมีรูปดวงอาทิตย์รัศมีแปดแฉก ล้อมด้วยดาวห้าแฉกสามดวง ตามมุมของรูปสามเหลี่ยมเหล่านี้เป็นสีทอง ส่วนที่เหลือของธงนั้นเป็นแถบแบ่งครึ่งตามแนวยาวของธง ครึ่งบนสีน้ำเงินค่ะ ตราแผ่นดินของประเทศฟิลิปปินส์นะคะ มีลักษณะเป็นพระอาทิตย์รัศมีแปดแฉก ซึ่งแสดงถึงจังหวัดทั้งแปดค่ะ เพลงประจำชาติของประเทศฟิลิปปินส์นะคะ ชื่อว่าเพลงรูปังฮินิรัง แปลว่าแผ่นดินอันเป็นที่รักค่ะ ดอกไม้ประจำชาติของประเทศฟิลิปปินส์นะคะ ชื่อว่าดอกพุดแก้วค่ะ สัตว์ประจำชาติประเทศฟิลิปปินส์นะคะ ชื่อว่าควายคาราบาวค่ะแปดประเทศสิงคโปร์ค่ะ สัญลักษณ์ธงชาตินะคะ จะประกอบไปด้วยแถบสองสี แบ่งครึ่งกลางธง แถบสีแดงอยู่ด้านบน แถบสีขาวอยู่ด้านล่างนะคะ ที่มุมด้านบนของธงเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวนะคะ ถัดจากรูปดังกล่าว มีดาวห้าแฉกนะคะจำนวนห้าดวงค่ะ เรียงเป็นรูปห้าเหลี่ยมด้านเท่านะคะ โดยรูปพระจันทร์เสี้ยวและดาวห้าแฉกต่างมีสีขาวนะคะ ตราแผ่นดินของประเทศสิงคโปร์นะคะ จะมีลักษณะของตราแผ่นดินเป็นรูปสิงโต และเสือถือโล่สีแดง ซึ่งมีรูปดาวห้าแฉกสีขาวห้าดวง และพระจันทร์เสี้ยวสีขาว ซึ่งเป็นสัญลักษณ์สำคัญที่ใช้บนธงชาติของสิงคโปร์ค่ะ เพลงประจำชาติประเทศสิงคโปร์นะคะ ชื่อเพลงว่ามาจูละซีงาปูรา แปลว่าสิงคโปร์จงเจริญ ดอกไม้ประจำชาติของประเทศสิงคโปร์นะคะ คือดอกไม้แวนด้าค่ะ ประจำชาติประเทศสิงคโปร์นะคะ คือสิงโตค่ะ ข้าวประเทศไทยค่ะ สัญลักษณ์ธงชาติประเทศไทยนะคะ ก็จะเป็นรูปธงสี่เหลี่ยมผืนผ้า แบ่งด้านยาวออกเป็นห้าแถบ แถบตรงกลางเป็นสีน้ำเงินแก่นะคะ ถัดจากแถบสีน้ำเงินแก่ทั้งสองข้าง เป็นแถบสีขาวนะคะ และต่อจากแถบสีขาวทั้งสองข้าง เป็นแถบสีแดงค่ะตราแผ่นดินของประเทศไทยนะคะ คือตราพระราชรัญจกร พระครุฑพ่า เทพพาหนะของพระนารายณ์ค่ะ เพลงประจำชาติของประเทศไทยชื่อว่าเพลงชาติไทยค่ะ ดอกไม้ประจำชาติประเทศไทย ชื่อว่าดอกราชพฤกษ์ค่ะ สัตว์ประจำชาติของประเทศไทยคือช้างค่ะ สิบ ประเทศเวียดนามค่ะ พื้นธงเป็นสีแดงล้วนนะคะ ตรงกึ่งกลางมีรูปดาวห้าแฉก สีเหลืองทองค่ะ แผ่นดินของประเทศเวียดนามนะคะ มีรูปดาวสีเหลืองบนพื้นสีแดง มีรูปเฟืองและรวงข้าวนะคะ เพลงประจำชาติประเทศเวียดนามนะคะ ชื่อว่าเพลงเตียนเกวินกาค่ะ แปลว่ามาร์ชทหารเวียดนาม ดอกไม้ประจำชาติของประเทศเวียดนามนะคะ คือดอกบัว สัตว์ประจำชาติประเทศเวียดนามนะคะ คือควายน้ำค่ะ จากที่เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับประเทศสมาชิกอาเซียนไปแล้ว เด็กๆมาทำแบบทดสอบนะคะ ภาพใดคือดอกไม้ประจำชาติประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ ภาพใดคือตราแผ่นดินของประเทศบรูไนค่ะ ภาพใดคือธงชาติประเทศลาวค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับประเทศสมาชิกอาเซียนไปแล้ว เด็กๆทำแบบทดสอบได้ไหมคะ เก่งมากเลย ตั้งใจทำใบงานนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ